สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ทำไม ปลูกผักแล้วอายุ 30 กว่าวันมันไม่โต อันนี้สำหรับฤดูร้อนนะครับผมทำคลิปวันนี้วันที่ 21 เมษายนปี 67 นะครับ ซึ่งผมจะพามาดูครับผักต้นเล็กๆผมซึ่ง อายุมันก็ยังไม่มากเท่าไหร่แต่ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วผักมันไม่โตมันไม่กินน้ำหรือว่า รากมันเป็น ปมกลมๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูวันนี้พามาดูครับว่า ทำไมผักมันไม่โตมันไม่กินน้ำน้ำเท่าเดิมเพราะอะไรมาดูครับ พามาดูหน่อย ผักรุ่นนี้ผมเนี่ย อายุ เดี๋ยวผมนับอายุให้ดูนะ รุ่นนั้นผมลงตอน วันนี้ตัวนั้น14วันผมลงตอน13วัน อันนี้14เนาะ แล้วผมหายไปรุ่นหนึ่งผมให้ลูกสวนปลูกเนาะ14 15 16 17 18อันนี้ก็19 20 21 22วันครับรุ่นนี้ นี่22วัน ดูราก ปกตินะครับ ช่วงนี้มีปัญหาบ่อยเรดโอ๊กรากเป็นปมกลมๆไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูไอ้ที่รากมันเป็น ปมกลมๆน่ะมันเป็นเพราะอะไรแล้วจะแก้ไขยังไง วันนี้มาดูครับสาเหตุที่มันไม่โตมันไม่กินปุ๋ย เดี๋ยวให้ดูรากอีกหน่อย เหมือนกันหมดเลยครับของผมอะ ดูฟิเลหน่อยเนาะ รากปกติ ต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ ที่กำลังเก็บอยู่ ทีนี้ สาเหตุที่เพื่อนๆหลายคนที่บอกว่าอายุ30กว่าวันนะมันอยู่ไซส์นี้เลย ที่เขาไม่กินปุ๋ย ปุ๋ยก็เท่าอยู่เท่าเดิมหรือไม่ก็ต้น ไม่โตแคระแกรน สาเหตุเดียวครับก็คือ มันร้อน ก็รู้แล้วว่ามันร้อนแล้วจะแก้ไขยังไง เพราะมันร้อนมันเป็นอย่างนี้ครับมันอยู่ที่ปุ๋ย มันอยู่ที่ปุ๋ยที่เราใช้ทำไมผมพูดแบบนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมมาใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยไงผมก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า เมื่อก่อนน่ะ ตอนที่ผมปลูกแรกๆผมปลูกตั้งแต่ปี 2017 เนาะผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยไม่วัดอะไรทั้งสิ้นผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ซึ่งเป็นน้ำคลองเลยลูกสวนผมคือคนที่ปลูกผักให้ผมเนี่ย บางคน น้ำบาดาล บางคนน้ำประปา เราก็ไม่วัดค่าน้ำครับนี่จะมาแชร์ประสบการณ์แบบการทำแบบป่าเถื่อนของผมเนี่ย ว่าทำไมผักมันไม่กินปุ๋ยก็เพราะว่า ปุ๋ยแต่ละเจ้ามันต่างกันนะครับ มันเป็นปุ๋ย AB เหมือนกันแต่ส่วนผสมมันต่างกันครับมันเลยทำให้ ปลูกออกมาแล้วได้ไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นเพื่อนๆหลายคนปลูกไม่โตเลยอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ปรับแก้ตามคนอื่นแล้วก็แล้วผมก็ดูนั่นน่ะอย่างในตามกลุ่มในอะไรต่างๆ ก็ดู หลายคนเขาก็บอกว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ คือเราจะแก้แบบเขาน่ะมันแก้ได้ถ้าเราใช้ปุ๋ยเหมือนเขา แต่ปุ๋ยเราไม่เหมือนเขาเราไปแก้ตามเขามันก็ยากครับในส่วนตรงนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าไม่ใช่มาซื้อของผมนะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆซื้อปุ๋ยจากใครเนี่ยเพื่อนๆถามเขาเลยว่า ทำไมผักมันไม่โตมันเป็นเพราะอะไรแบบไหนยังไง แค่นั้นนะครับ ให้เขารู้อาการที่เราปลูกอยู่เป็นเพราะแบบไหนยังไงก็ได้ปรับแก้ตามเขาแค่นั้นเลยครับ แต่ถ้า ใช้เหมือนผม ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับหน้าร้อนอากาศมันร้อน การใช้ปุ๋ยที่ผมใช้4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรก็จะลดลงมาไม่ได้ลดมาเหลือ 3.5 นะครับ มันไม่ใช่หลักการทางคณิตศาสตร์ที่เราจะมาต้องคำนวณจุด 5 จุด 4 จุด 3 จุด 2 มันไม่ขนาดนั้น ลดแบบไหนผมจะลดจากปกติเนี่ยกล่องปลาเนี่ยผมตีเป็น 40 ลิตรเนาะเติม 160 ซีซีในช่วงปกติ หน้าหนาวหน้าฝนอยากให้โตอัดไปเลยครับ 175 180 ได้ แต่พอถึงหน้าร้อนที่อากาศมันร้อนเนี่ย เติมปกติ 160 บางพื้นที่ผักไม่ไหวนะครับเพราะว่าอากาศแต่ละพื้นที่มันต่างกัน โดยเฉพาะหลายๆพื้นที่ที่มันร้อนมากๆเนี่ยตัวกรีนโอ๊กต้องลดไปอีกครับจากปกติผมใช้ช่วงนี้ผมจะให้เติมอยู่ที่150 ซีซีนะครับกล่องละอย่างละ150ถ้าลังกุ้งก็เหลือกล่องละอย่างละ90 ซีซี แต่ในกรณีที่พื้นที่บางพื้นที่ที่มันร้อนมากๆเนี่ย ก็ต้องเติมแค่กล่องละอย่างละ145 ซีซีในส่วนของกล่องปลาแซลมอนอันนี้ในกรณีของกรีนโอ๊กนะครับ กรีนโอ๊กกับเรดโอ๊กเลยก็ได้ต้องลดไปอีกเพราะมันร้อนมากไม่งั้นรากมันไม่ไหว หรือในกรณีที่ เป็นกล่องกุ้ง จากปกติเติม100เนาะผมก็จะให้เหลือ90แต่บางพื้นที่ที่มันร้อนมากๆเพื่อนๆคิดดูว่าพื้นที่เพื่อนๆเนี่ยถ้ามันร้อนมากๆเลยเนี่ย ลดไปอีกครับ เหลือกล่องละ85กล่องละอย่างละ85 ซีซีแค่นั้นครับพื้นที่แต่ละคนต่างกันจะมา fix เหมือนของผมเลย ยากแต่ได้ไหมอาจจะได้แต่เราต้องดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่บ้านผมตอนนี้41นะครับ41มาเป็นสัปดาห์แล้วครับบุรีรัมย์ แล้วพื้นที่บ้านผมเนี่ยเวลาร้อนมันไม่ได้ร้อนเหมือนอย่างที่ผมพูดหลายๆคลิปนั่นแหละภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ย ได้เปรียบผมเพราะร้อนก็ยังมีลมทะเลในบางพื้นที่ แต่ของผมเนี่ยอีสานร้อนร้อนแรงแห้งดื้อๆไปเลยแค่นั้นครับดังนั้นเนี่ยรังกุ้งบ้านผมไม่ผ่านเลย ก็เลยยากครับสำหรับการใช้หลังกุ้ง ทีนี้เหตุผลที่ ผมสรุปให้ฟังเหตุผลที่ผักมันไม่กินปุ๋ย ไม่กินน้ำก็เพราะมันร้อนและปุ๋ยมันไม่ support กับ สภาพแวดล้อมแบบนั้น แค่นั้นแหละครับ เพื่อนๆก็ไป เปลี่ยนแปลงได้ในส่วนตรงนี้ขยับดูครับขยับตัวเองอย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่า ต้องแบบนั้นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปทฤษฎีจ๋าผมเคยเป็นครับ ปล่อยวางแล้วก็เปิดใจ ปรับใช้ดูไม่ยากครับในส่วนตรงนี้ เพราะอย่างของผมเนี่ยผมปลูกจริงๆการปลูกผักเนี่ยเราเลี่ยงได้นะครับ อย่างฤดูร้อนเนี่ย ถ้าเราร้อนมากๆ เราไม่ต้องปลูกโอ๊ก ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องลูกค้า ผักที่ปลูกในฤดูร้อนปลูกง่ายๆ ปลูกได้เลยก็คือพวก green cos ฟินเล ผักกาดหอมอิตาลีผักกาดแก้ว แล้วก็ green ปัตตาเวีย แต่ถ้า red ปัตตาเวียหน้าร้อนนี่จะขมเลยนะครับ มันต่างกันถ้าไอ้ปัตตาเวียนะ green กับ red ต่างกัน ลิบลับเลยในช่วงหน้าร้อน ก็ไปปรับใช้เอาดูนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยผมเลือกไม่ได้ เพราะว่าผมปลูกตามออเดอร์ร้าน ร้านต้องการโอ๊กมาก ผมก็ต้องเล่นโอ๊กมาก ตัว green จะมากกว่าตัว red จะสังเกตแต่ละรุ่นของผมนะ แล้วก็จะมีตัว cos ช่วงนี้ก็จะปลูกขยับมาอีกเป็น ผักกาดแก้วกับ butterhead ด้วย เพราะลูกค้าขอผมก็จัดให้ตามนั้นปลูกตามออเดอร์ร้าน ผมไม่ได้ปลูกมั่ว ถ้าปลูก ตามใจเราเนี่ยเราเลือกได้เลยครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวอยากปลูกอะไรเนี่ยมันมีตัวที่ปลูกง่ายได้หมดเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูไม่ได้ยากเลย อย่างฤดูร้อนผมก็บอกไปแล้วเนาะมี 3-4 ตัวพวกนั้นนะปลูกไปเลยครับ มันปลูกง่าย มันโตมันง่าย มันไม่ต้องจุกจิก มันไม่เหมือน green oak red oak ที่เรารู้จักกัน แต่ว่า ถ้ามัน fix ต้องใช้เหมือนผมเนี่ย red oak green oak ต้องมีเนี่ย มันก็จะยากหน่อย ดูเอา เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับ ที่รากเป็นปมๆอย่างนั้นน่ะ มันแก้ไขยังไงแบบไหน สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูรากแบบชัดๆ ตัวเนี้ยรากมันสวย cos น่ะฤดูไหนรากก็สวยครับ เพราะว่า cos น่ะปลูกง่าย ดูตรงนี้ก็ได้ ขาวใสเลย ไม่ยากหรอก cos น่ะสวัสดีครับ
ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ 89 บาทครับ ค่าส่งครั้งละ 30 บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ